สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ผมสิพามาทายาใส่ต้นยางเนาะ นี่ครับ ขวดแดงๆ นี่ ผมสิทดสอบเฉพาะแถวนี้เนาะ อุปกรณ์พร้อมละ ผมสิทดสอบเฉพาะแถวนี้ อันนี้คือต้นแรกครับ ทางนี้บ่มีแล้วเนาะ สุดละ ผมสิทดสอบแถวนี้แถวเดียวพี่น้อง ผมสิบันทึกไว้แล้วก็ทดสอบ อยากลอง อยากรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ว่ามันสิเป็นแนวใด ผลแตกต่าง ผมสิบันทึกไว้ว่า มื้อนี้ก็ต้นเดือนมิถุนาครับ ลักษณะใบก็ประมาณนี้ บ่ต่างกันเนาะ แถวนี้แถวเดียวครับ ลักษณะใบพวกนี้บ่ได้ทาหยัง แล้วก็แถวทางขอบมันก็บ่ได้ทา ผมสิทาแถวนี้แถวเดียว ผมสิทาฝาหนึ่งครับ จักสิได้จักต้นละ ผมสิบันทึกไว้ ลักษณะใบก็ประมาณนี้ ทาแล้วใบมันสิแตกต่างบ่ แล้วก็เก็บยางแต่ละงวด หน้ายางเป็นจั่งใดเนาะ น้ำยางเป็นจั่งใดนำ ผมสิทาทุก 15 มื้อครับ อันนี้ผมสิใส่ฝาเนาะ พาราไวท์ครับ พาราไวท์ ขวดแพงขนาดนะครับนี่ สำหรับผมแพงขนาดครับ ขวดละพัน เกือบ 1,200 เนาะ 1,100 เท่าใดนี่แหละ ผมลืมเขย่าเนาะ อันนี้ผมใช้ไปแน่แล้วล่ะ แต่ว่าผมบ่ค่อยได้ใส่ใจนะครับ ผมทาไปเทื่อเดียวแล้วก็ไป 4-5 เดือนก็บ่ทาอีกเลย บัดนี้ผมสิมาตั้งใจเฮ็ดคลิป ให้สำหรับคนที่อยากรู้นะครับ อันคนรู้คนใช้ก็หลายเนาะ แต่ว่าคนที่ยังบ่เคยใช้นี่ สิได้เบิ่งคลิปผมเนาะ ผมสิเฮ็ดไปแบบว่าทุก 15 มื้อ ทุก 15 มื้อเลยครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงมันสิเป็นจั่งใดเนาะ เฮาสิบ่ทาเทื่อเดียวแล้วก็มาเบิ่งผล เฮาสิเบิ่งไปเหิงๆ ครับ อันนี้มันเบิ่งยี่ห้อจักหน่อยเนาะ ไอ้พาราไวท์ครับ ฝาสีแดง ตราคนขี่ม้า ขวดละ 1,000 กว่าบาท ลิตรหนึ่งครับอันนี้ อันนี้บ่แม่นยาเร่งเนาะ ยาเร่งบ่ยาเร่งเบิ่งอันนี้เนาะครับ ลางอันยาเร่งมันก็บ่บอกว่ายาเร่งครับ ก็บอกว่าบำรุงนั่น บำรุงหน้ายาง ขยายท่อน้ำยาง อาหารเสริมหยังก็ว่าไป ให้เบิ่งหม่องนี้พี่น้อง ใบรับรองวิชาการเกษตรนี่ครับ อันตัวใดเป็นยาเร่งมันสิบ่มีครับ กรมวิชาการเกษตรนี่เนาะ จักเห็นหรือบ่ล่ะ ตัวน้อยๆ พี่น้อง นิ้วก้อยผมนี่ มันสิมีเลข รศ. นี่ครับ เลขขึ้นทะเบียนกรมวิชาการเกษตรเนาะ มาละ ผมสิเริ่มเลย ขนาดแนะนำก็คือแปรงขนาด 1.5 นิ้ว ทาเหนือหน้ายาง 3 นิ้วครับ 3 นิ้วมือคนครับ บ่แม่น 3 นิ้วไม้บรรทัด จุ่มพอหมาด ทาไปกลับเนาะ ประมาณสองสามเทื่อ ตัวนี้ก็พอละ ไปครับพี่น้อง ผมสิมาทาทุก 15 มื้อเลยเนาะ อันนี้หน้าสูงจักหน่อยพี่น้อง อันเปิดใหม่ก็ทาได้เนาะ แต่ว่าเฮาก็ทาเทิงๆ เทิงๆ หม่องเฮากรีดเลย ครับ คันมันดีผมก็สิซื้อมาใช้ต่อ คันมันบ่คุ้มกับเงินก็สิเซาใช้เนาะ ก็พ่นน้ำหมักคือเก่า อาศัยว่ามันบ่ได้แบกเป้พี่น้องอันนี้ ยาเร่งผมก็เคยทาเนาะ หมู่ผมอยู่ในบ้านนี่แหละ มันก็บ่ได้เขียนว่าไอ้ยาเร่งน้ำยางนะ มันบอกว่าอาหารเสริม มันว่าหยังสักอย่างนี่แหละ ไอ้บำรุงหน้ายาง ทำให้หน้ายางนิ่ม หยังประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ทามื้อหนึ่งเนาะ สมมุติผมทามื้อนี้ เว้นมื้อหนึ่ง แล้วก็มื้อฮือมากรีดนี่ อุ้ย ออกหลายเลยพี่น้อง สุดยอดเลย ป๊าดว่ะ คือสิเทพแท้ว่ะ คันบ่แม่นยาเร่งเฮ็ดบ่ได้ ผมว่าคันแบบนั้น มื้อเดียวออกดีเลย คันมันบ่แม่นยาเร่งมันคือสิบ่ออกได้ไวปานนี้เนาะ คันพวกธาตุอาหารรอง พวกปุ๋ยน้ำ พวกอันนี้นี่ มันก็น่าสิใช้เวลาในการบำรุงต้นมันเนาะ คันต้นมันโทรมมันก็อาจสิเอาไปบำรุงต้นบำรุงใบมันก่อนเนาะ จั่งสิเอามาเฮ็ดน้ำยางให้เฮา บ่รู้ อันนี้ผมคิดเองเนาะ แต่อันยาเร่งนี่ทาไปแล้วออกจวดจ้าดเลยครับ ทาบางสองสามต้นนี่นะครับ โอ้ โอ้ ออกดีครับ แต่บ่ทาครับ บ่ไหว มันเป็นตาย้านแฮงพี่น้อง เอ้า ก็บ่ได้ว่าคนทานะครับ คนทาก็ เขาก็ทามาหลายปีเนาะ ก็บ่เห็นเป็นหยัง แต่ก็ผมก็บ่ทาดอกครับ อันนี้มันก็พอได้ใช้อยู่ ยางก็ออกพอได้กิน พอได้ใช้อยู่ นี่ก็ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ผมสิทาแถวนี้แถวเดียว เบิ่งใบใส่กัน ว่ามัน และช่วงใบหล่นนี่มันสิหล่นไวกว่าหมู่บ่ หรือมันสิสมบูรณ์กว่าหมู่บ่เนาะ เนี่ย เบิ่งใบไว้พี่น้อง เดี๋ยวอีก 15 มื้อผมสิมาทาอีก เบิ่งความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ พี่น้อง อันนี้คือคลิปแรกเนาะที่ทาพาราไวท์ เดี๋ยวสิลองสูตรอื่นนำครับ สิลองมาคุนำ มีไอ้พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาในคลิปครับ มาคุ บ่แม่นยาเร่งคือกันเพิ่นว่า แต่อันนั้นผมไปเบิ่งบ่แพงเนาะ 500 ซีซีมันประมาณ 300 400 เนี่ยครับ รวมส่งบ่เกินนี้ แต่เดี๋ยวไปศึกษาตัวนั้นก่อนเนาะว่ามันเป็นจั่งใด แต่อันนี้ก็ถือว่าแพงอยู่พี่น้อง ลิตรหนึ่ง ลิตรหนึ่งมัน 1,100 เนาะ 1,150 ประมาณนี้ ผมว่าผมเปลี่ยนใจละ ผมสิทาสองแถว ผมบ่อยากย่างไกลพี่น้อง อู้น เพื่อสิสุด เอาสองแถวข้างนี่แหละ สองแถวเทิงเนาะ จำซอยผมนำ <laughs> สองแถวเทิงติดขอบทาง ไปย่างกลับไปนี่บ่เบิดผมก็ คันมันบ่เบิดผมก็สิเทคืนละ เทคืนใส่ขวดไว้ จะเป็นหยังหรือบ่เนาะ แต่ก็เทคืนไว้เนาะ เดี๋ยวทดสอบกัน มาเบิ่งผลผลิตพี่น้อง มันสิออกหลายบ่ หน้ายางเสริมดีบ่เนาะ มันซอยให้หน้ายางบาดนี่สมานไวขึ้นนำเพิ่นว่า ผมอ่านคุณสมบัติมันเนาะ สารที่ขึ้นจดทะเบียนหลักๆ ก็แคลเซียมกับโบรอนครับ ก็สิ จักสิทดสอบไปเหิงปานใดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเนาะ แต่อีก 15 มื้อก็สิมาทาอีกอยู่ อันผู้ใดอยากลองก็ยังบ่ต้องลองก็ได้พี่น้อง เบิ่งคลิปผมไปเรื่อยๆ ก่อน ให้ผมเป็นหนูทดลองเอง อันคนใช้หลายก็มีเนาะ แต่ว่ามัน เขาก็สิเว้าจั่งใดก็ได้เนาะ ผมก็บ่ได้ว่าเขาขี้ตั๋วดอก แต่ว่าผมอยากรู้ด้วยเจ้าของเองเนาะ อีกสามก๊กก็เบิดพี่น้อง นี่คือหน้าต่ำแท้นะ กรีดจักหน่อยก็สิได้เบิดหน้าแล้วเด้อนี่ เอาทาโลด สองแถวพี่น้อง สองแถว สองแถวเทิงนี่เนาะ หน้ายางก็ดีอยู่ครับ บ่ค่อยบาดปานใด ต้นสุดท้าย อ่ะ เบิดแล้วเรียบร้อย คาอยู่ในแปลงทาเบิดเลย บ่แม่นทาสีพี่น้อง เอาไปเทใส่ขวดไว้คือเก่าครับ อาจสิมีคอมเมนต์ว่า ใช้แล้วควรใช้ให้เบิด ห้ามเทใส่ขวด อาจสิมีสิ่งเจือปนก็ได้เนาะ แต่ผมก็เทคือเก่าหั่นล่ะ เสียก็อย่ามันน่ะ มันเบิดอายุแล้วล่ะครับนี่ อันนี้มันเป็นรุ่นเก่าครับ รุ่นใหม่เขาน่าสิเปลี่ยนแบบแล้ว เพราะว่าไอ้เลขวิชาการเกษตรนี่มัน 1456/2560 ครับ สิมีอายุ 5 ปี อันนี้ก็ 66 แล้วเนาะ อันนี้ 60 เขาน่าสิต่อทะเบียนนะครับ เขาน่าสิเปลี่ยนรูปแบบใหม่ละ นี่ครับ เขียนปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมพาราไวท์ สูตรใหม่เข้มข้น ชีวภัณฑ์ปลอดสารพิษ มีประโยชน์ของคนไทย นี่ครับ นี่ก็บ่ให้ผสมน้ำ เสียดาย ฉีดใส่ต้นยางนี่แหละ ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีก 15 มื้อมาพ้อกันในคลิปทาหน้ายางอีกครับ สองแถวนี้เนาะ คันมันยางออกดีกว่าเก่าบ่หลาย หรือว่าออกส่ำเก่า แต่ว่าเบิ่งใบเบิ่งหยังมันเขียวมันสมบูรณ์นี่ ก็ถือว่าความต้องการผมบรรลุแล้วครับ ผมบ่ได้ต้องการน้ำยางหลาย แต่ถ้ามันได้หลายนำก็ดีครับ แต่ถ้าต้นสมบูรณ์มันก็น่าสิออกดีแหละครับพี่น้อง อยากให้มันแบบใบเขียวนี่นะครับ บ่แม่นอยากได้แต่น้ำยางหลายอย่างเดียว ต้นยางแข็งแรงอยู่ก็บ่ไหวพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ